Du behöver inte spela nu.
Men då går tiden fortare. Då behöver jag inte vänta lika länge.
กลับมาก็กัดกันเลยเนาะ
Ja, men han har så mycket problem.
Jag vill
Ja, men jag tog den.
Men det är så nära. Vilken? Jag vill ha den.
ไม่เห็นใช่ไหม
อะไร
Ser du inte? น้องบอกให้ผมเลือกแล้วก็น้องเลือกให้
Du har video mamma. De klipper mig.
น้องบอกให้ผมเลือกแล้วก็น้องเลือกให้
น้องบอกให้ผมเลือก
Och Alexa.
อเล็กชา
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูกัดกันแล้ว
มีคลิปอยู่
มีคลิปอยู่
Är det någon? Är det här vad det kan bli?
Vad är det?
ค่ะ
Du måste visa mig. Ta bort den här igen, det är så ful. Alltså, du kan ta bort alla de här. Och bara de där.
Jag tar bort de här.
Men borde inte ta bort dem?
Aj.
Jag försöker bara visa.
Vill visa?
Han har så jävla små öron. Det blir jättesmå.
Man klagar med Theo till mig.
เขาคิดถึง
คิดถึงต้องเฮ็ดไม่เที่ยวแห้ง
แมน
Ja, man gör det.
ตัวเองไม่ส่งข้อความหาเขาเลย
Tack, tack så mycket.
Lite min.
จริงนี่ของแม่จะให้ทุกคนดู มันห่อนมันห่อนเด้อ
ส่งข้อความหาเขามั่งเด้อไปงวดหน้าเขาจะร้องไห้แล้วตัวเองไม่ส่งข้อความหาเขา
Ja, du släpar mig.
ขอบคุณยี่หลีเด้อโอ้แม่ชอบอันนี้ มีใครต้องแย่ง
Nu är det på så igen.
เอาน้ำก่อนไป Tack så mycket. Tusen tack. ดีวันนี้ไม่มีเสียงเพลง วันนี้ไม่มีเสียงเพลงดีมากเลย ไม่ต้องมานั่งพากย์เสียงอะทุกคน Försiktig. ทำไมอ่ะ
น้องชามา
น้องช้าง เขาเอาฟองออกเขาจะได้กดเยอะๆ
นี่ทุกคน เอาแบบนี้ก่อน
เถิบมาข้างใน
เอาครึ่ง
Vad höll du på med?
Det är så mycket skum.
Nej, du har inget skum.
Ta en is då, det är mindre lätt.
ให้แชทมือก่อน อืม
นี่
เป็นคาเฟ่ นี่มัน อืม
หืม
ไก่กระเทียม
อร่อย
Jag fick min
Ja, jag har kyckling chili cheese.
Vit.
Det.
วันนี้ได้เฟรนช์ฟรายแบบร้อนๆเลย
อืม
อร่อย
อืม
นี่ร้อนๆ
สวัสดี
อืม ให้กินจริงๆ แบบชีสยังไงอเล็กไม่ชอบ
ทุกคน ตุ
ต่อจากคลิปอเล็กทำชีสเค้กนะทุกคน ก็ ยังไม่ได้กินนะ <laughs> นี่จ้ะ นี่ ใส่ตู้เย็นไว้
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
มื้อค่ำวันนี้ง่ายๆทุกคน
วันอาทิตย์นะ
ลูกชิ้นไก่ กับ มันบด ถูกใจกับมันบด
กิน3 วันแล้วเนี่ย
<laughs>
3 วันติดต่อกันเลยเนาะ
นี่ ใช่ ส่วนแม่กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน
ครับ
แต่ว่าใส่ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้น นี่
มันแลนหนีเว้ยแมท
โอ้ยโอ้ย
Sluta.
เหมือนแมทธิวเลย จ้าทุกคนจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว2-3 จานจ้ะจานนี้น้อยแน่ใจพอเพิ่นบอกกินหลายเพิ่นบอกแล้วเด้อว่าเพิ่นบอกกินหลายจ้ะ ก็ได้แค่นั้นจ้ะ <laughs> ส่วนของแม่ <laughs> เส้นมีก๋วยเตี๋ยวหมูหวานจ้ะทุกคนไปกินข้าวและไล่กัน
โอ้ยโอ้ย
กินง่ายๆไปจ้ะมื้อนี้
Ketchup ต้องมี ถ้ากิน
เอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวแม่มา ก่อน
Jag tar den, jag tar den. Åh, กินก๋วยเตี๋ยว Ja, vi åt igår. Alltså vi har sett god mat när du inte var här.
Jag vet att ni åt igår.
Vet du hur man ska göra?
Vet du, han är
เนี่ยแม่
Vad var det till frukost?
Mackor, yoghurt.
Nej, vad så läs. Vad gjorde du?
แมทธิวบอกทุกคนด้วย
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีสบายดีเพราะว่าแมทธิวถึงบ้านแล้วครับ
ถึงบ้านแล้วครับไปตัดผมมาแล้วด้วย
ดีครับ
พาด มาเลยกับไปบ้านนึง
ได้ดีกว่าครั้งที่แล้วทุกคน
ดีกว่าครั้งที่แล้วแม่บอกให้ตัดสั้นกว่านั้นหน่อย
ครั้งที่แล้วแมทธิว
ไม่พอใจเท่าไหร่ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้ครับ แต่วันนี้ไปตัดผมกับเพื่อนครับ
เพื่อนตัดดีเหรอไหนกันดูข้างหลังดิ
ก็ได้อยู่
ข้างๆข้างหลัง มันสแน่โอเค อ่ะกลับมาแล้วจ้ะทุกคนไหนบอกทุกคนด้วย
กลับมาแล้ว
ชนะหรือแพ้หรืออะไร
แข่งซองแข่งใช่ไหม
แข่งสองแข่งเออสองทีม
อืม
ทีมแรก
ชนะ ทีมแรกชนะ
เออ
ก็เสมอ
ทีมแรกชนะทีมที่สอง
เสมอ
เสมอ1-1
จริงๆต้องชนะเพราะแมทธิวได้ทำประตูด้วย
ไอทีมที่สองอ่ะเหรอแมทธิวทำประตูเสร็จแล้ว
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
เขาไม่ให้
อืม
กรรมการเป็นยังไง <laughs> กรรมการโง่อีหลีอะไรแมทธิวบอก
อืม
<laughs> เขาไม่ให้แมทธิวเหรอเออ
ไม่เข้าใจ
ก็เลยอด
Skaka inte.
ก็เลยอดเลย
Du måste skaka, den är blöt i toppen.
อ่ะทุกคนวันนี้กินง่ายๆเนาะ
กินง่าย
อ่ะ
Det där måste jag ta
varsågod
ๆ Jag börjar.
bort den där.
เอากระดาษให้น้องหน่อย
Vänd på så inte det kommer hända ännu mer i den.
Jag tar den där.
ผู้เพิ่นนี่เห็นขนมจ้ะก็เลย ขอเขานิดเดียว ขอลูกชิ้นนิดเดียวขอผักนิดเดียวขอมันบดนิดเดียว เห็นขนมที่อเล็กเค็ดแบบอย่างเยอะไงทุกคน
Nej, vänta, jag har ketchup. Jag vill inte ha ketchup.
Okej, jag tar bort då.
เออกินไปเนาะง่ายๆแม่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวจ้ะตามที่บอกง่ายๆคือกันจ้ะ
Kommer du ihåg Baby Jack?
Va?
Baby Jack.
เอ้าสอนแม่คือมีหลายตะเกียบทั้งสอนทั้งตะเกียบ
Ja, Baby Jack.
Baby Jack. De här ostarna.
Hä?
Ostarna med vax på.
Det är Baby Bell.
Ah.
TV-program. Baby Jack.
Vad var det?
Kan ingen skriva.
กินค่ะกิน
Kommer mamma ihåg då?
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปซัว
Mm. มันจะแซ่บ วันนี้มันแม่ไม่ได้สั่งไข่
ข้าวไข่ไม่มี
อืมใช่
อืม
เส้นหมี่นี้ก็กินไปเส้นหมี่นี้แหละ
ครับ
ยี่หลีบ่ อืม ดีมาก
เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอร่อยมาก
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
คิดถึงอาหารไทยไหมอะ
คิดถึง เดี๋ยวแมทธิวเมื่อวานแมทธิวกินพะแนง
กินพะแนงเหรอเออใช่ ไอไปกินที่ร้านไอ้นี่เนาะ
อืม
อืม
Och vad heter cirka, mamma? De cirka.
ประมาณ
Mm.
อืมอือหือ
ผมพูดกับเพื่อนที่นอร์เวย์ใช่ไหม
อืม
เพื่อนคนนอร์เวย์ได้ holiday ประมาณ1 เดือน ประมาณ1 เดือนหลังจากผม
หลังจากอเล็ก
ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มวิทยาลัยประมาณ1 เดือนก่อนผม
holiday ทีหลัง แต่ก็เริ่มมหาวิทยาลัยก่อน
ครับ
โอ้โห
Det är lite orättfärdigt.
น้อยเนาะที่นอจริงที่นอร์เวย์เขาคือ2 เดือนก็คือ2 เดือนเลย
อือฮึ
ที่นี่แบบ holiday นานมาก เกือบ3 เดือนอะ
10 uker.
ตั้งแต่ใช่10 อาทิตย์อะ
2,5 månad.
อืม
Ja, typ.
อืม
Lite mer än 2 månader.
อืม
Vad för dem? 1,5?
โอ้ย där på menarประมาณครึ่งเดือน
อ๋อครึ่งเดือนอ๋อครึ่งเดือน
Och såครึ่งเดือน ครับ โอ้ย
ไม่ใช่1 เดือน
Nej, exakt.
ประมาณครึ่งเดือนก่อน ปิดเทอมหลังแบบปิดเทอมหลังสวีเดน2 เดือน2 อาทิตย์
อือฮึ
แล้วก็เริ่มก่อนสวีเดน2 อาทิตย์
ครับ
อืม
แล้วก็เพื่อนผมจะย้าย
หืม
ย้ายไปย้ายออกจากบ้าน
เพื่อนจะย้าย
ออกจากบ้าน
อืมไม่ใช่ย้อยครับ
งวย
เกือบสำลักก๋วยเตี๋ยวเห็น <coughs> เล็กพูดย้อย ย้ายครับ อืม
ย้าย
อืม
ไม่รู้
เพื่อนจะย้อย
อืมย้าย
ย้อยไปอยู่ไหนอะ
หมูยอ <laughs> Nej, jag.
เพื่อนไปย้ายไปอยู่ที่ไหน
Trondheim.
Och det där var så torrt.
ทรอนเฮม
Tror jag.
เออ อืม
Eller om det var Asker, jag husker ikke.
ฮะ
Asker. En av de to.
Asker er nära Oslo,
Ja, det är
nära Ikea.
Drammen. Ja.
Det er Trondheim.
Drammen, nära Drømmen.
Finns Ikea i Norge?
Nej, det är bara
Ja, när vi åkte jättelångt.
Sandvika. Ja, det är halvvägs till Oslo.
น่าจะทรอนแฮมอเล็กบอกแม่ว่าทรอนแฮมนี่
Ja, men jag vet ikke. Men jeg tror også det er Trondheim.
Vad är Drammen och Oslo för oss?
อืม
Vi bodde i Drammen och Oslo.
Mm.
Är det samma sak som Uppsala, Stockholm?
Mm. Nej.
อ๋อ
Ah.
Nej, det är längre till Stockholm.
Längst Stockholm? Oh.
ฟังอะไร
Oslo, Drammen är 35 kilometer och Stockholm är 60 någonting.
Mm.
Okej.
Bro.
Som Märsta är halvvägs, om man säger. Det är 30.
Okej.
Som dubbla.
เว้าถึงประเทศนอร์เวย์ที่เฮาเคยอยู่จ้ะ พออเล็กเพิ่นยังแบบ contact กับอันหมู่เพิ่นอยู่ประเทศนอร์เวย์อยู่ไงทุกคน ก็เลยมีแบบเรื่องเว้าอะนะ
Mm.
กินไปเดี๋ยวได้กินชีสเค้กของอเล็ก
Girl Elaine is ready or not. Good luck everybody else. Okej.
ว่าสอฮัน
No time for the blueberry cheesecake.
Good luck everybody.
ยังไม่ถึง3 ชั่วโมงเนาะมันจะเละให้แม่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่
เออมาเถอะ
บอมันจะไม่
ไม่เป็นไรหรอกเละก็ช่างมันเละก็กิน เละ
Om den inte har städat så kommer all det rinna på bordet.
ๆทุกคน
Jag är redo. Jag blockar.
Jag ser att den tittar lätt.
Jag Det ser ganska stabil ut.
No.
Okej.
Nej, alltså du måste hålla här också. Öppna försiktigt. Nej. Bror, öppna!
Det kommer ramla.
Kommer det?
Ja, det kommer.
Det där kommer fan ramla. Eller? Nej, det kommer inte.
เอายกขึ้นยกขึ้น
Men släpp! Ah, den är klar.
อ่ะลุกหน่อยลุกอ่ะ
Jag kan ta. Den där är fan inte klar.
มันยังอยู่ทุกคนมันยังอยู่
Den är bort.
ตอนแรกว่าเอามีดดีกว่าไหม
Nej.
ก็หั่นอย่างนี้เลยอ๋อโอเคงั้นนะทุกคน
อันนี้ต้องกลางใช่ไหม
มือมันสั่นใช่ไหมสตรอเบอรี่ชีสเค้กทุกคน
Blueberry.
โอ้บลูเบอรี่ชีสเค้ก sorry
Hur stor bit vill du ha, bro?
sorry
Säg stopp.
Det blir ganska lite.
Här.
Ja.
เอ้ย
ทุกคนคิดถึงแมทธิวบอก
ทุกคนคิดถึงแมทธิวป่ะแมทธิวน่ะคิดถึงใครหรือเปล่า
ครับ
Har du skurit igenom?
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้เอาอีกครั้งหนึ่งยังเครื่องทินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆตัก
Varför går den inte ut?
För att du skurit sönder på andra sidan, Anders.
หั่นลงไปข้างล่างเลยนะ
Där ja, nu kan du ta den.
ลุ้น มากเลยทุกคนโอ้ยหักปลายเออ
Oh, oj.
เอาช้อนช่วยช้อนช่วยได้
Bror, jag vet inte om du blir gift, bro.
วาง ก่อน
Det här går ju knappt att välta.
เออ นั่นน่ะ
Är det min?
Ja.
ขอบคุณเน อะ
Mamma, hvor stor bit vill du ha?
อะไรอีตันบาระ
Ja.
Här då.
เอาให้พ่อกับอะไรก่อนแม่เอาสุดท้ายเพราะว่าแม่ต้องการแค่นิดเดียว
Ja, där.
เขาเอาเยอะอยู่พ่อน่ะ
Ja, där, där, där.
Oh my god.
Oj, ja. Ja, men det här kanske var lite värre.
Men du sa!
Du sa sådär mycket.
Ja, men du, nej, så drog du ut sonen bara så här.
Nej!
<laughs> Jo.
Men nu får du den här.
Som att du inte kommer äta upp det.
Det sa jag aldrig.
แม่เอา
Nej, det sprack!
โอ้ยกินนี่ก็นอนบ่หลับดอก
Oh.
ชิ้นใหญ่เกิน
Det kommer gå sönder.
Tack, Alex.
Okej. Nej, men nu är inte min.
ผัด
Vänta mamma, jag måste bara
แม่เอานิดเดียว แม่
แม่ต้องเอาข้างนี้เพราะว่าข้างนี้มันสวย
แม่ลุกไปเอาน้ำนั้นมาราด
Nej, aha.
พอสำหรับแม่ปะ
อุ้ยและใหญ่ไปเอานิดเดียวเออแค่นั้นนิดเดียว
Nej, den gick sönder mamma.
ไม่เป็นไรพังก็ไม่เป็นไรแต่แม่ไม่เอาเยอะ
อ่าเพราะอันนี้ไม่ใช่มีดอ่าฮะโอ้ยขอโทษแม่
แม่เอานิดเดียวแม่ไม่เอาเยอะ
Kolla på mammas.
น่ากินอยู่ทุกคนดู
Bror, vänta på mig!
จะราดให้แม่บอก
ฮะ
จะราดให้แม่
ราดเลย
ให้แม่บอก
แม่ไม่เอา
Varför är det så klibbigt? Vad är det som sitter fast?
เอาเลย ราดนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
Okej.
ตัวเองชิมก่อนก็ได้มันเป็นน้ำของอันนี้นี่แหละ พอแค่นั้นแหละ
Jag ser ingenting.
โอ้ยยองมันไม่ได้กินดอกเนาะมื้อนี้มันอะไรแต่ว่ามันต้องงามต้องงามน่ะมันไม่ได้กินได้ลูก
Oh my god. นี่แม่ ska snöning.
ไป สนุกไหม
Brors, hjälp mig. Vad gör du? Redan 180 grader.
อยากให้ทุกคนดูว่ามันเป็นข้างในยังไงใช่ไหมโอเคมันเป็นอย่างนี้ ทุกคน
Kan vara rak också.
เป็นอย่างนี้อ่ะกินเลยมาชุกุด
God, the moment is here.
Take a bite.
ชิมก่อนเยอะ
อืม
น้องว่าแซ่บก็แซ่บเด้อทีนี้ปาดเบิ่งสิ่นนี่เด้อทุกคนนอนบ่หลับดอกเฒ่าเอ้ย
Vadå? Jag vet det.
Mm. Ja, den var god.
Nu är det jag.
เอาถึงอเล็ก
Det var riktigt bra.
นี่
แล้วทำไมต้องหัวเราะ เอ้า
อะไรมันจะหัว
ไม่อร่อยเหรอพูดตามความจริงสิ โอเคไหมล่ะ
อะไรดิ
ก็บอกแล้ว
Det var bra.
เออ อ้าวมีใครหัวเราะ ตัวเองหัวเราะอยู่คนเดียว ค่ะ
Herregud.
มาทุกคนมากินนี่แหละฝีมือหยองแม่ยังบ่ทันได้ซิมเดี๋ยวขอซิมก่อน
Cheesecake.
เอา
อีหลีบ่ทุกคน
ตกมันก็ไอ้กินข้าวใหญ่หลายเถอะเนาะ ว้ายน่าเกลียดลูก
Äsch.
มันจะหกใส่เสื้อ
อืม
ทุกคน นั่นแหละอร่อยทุกคนอร่อยแล้วก็แบบว่าไม่หวานมาก
Ser ut som prick på låret.
รสชาติใช้ได้ เลยนั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าก็ขอบคุณอเล็กที่เฮ็ดชีสเค้กให้เนาะนั่นละก็
Det är ju märket.
กินคนละชิ้นจ้ะทุกคนนั่นละพอกันไหมจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye.